สวัสดีค่ะอยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ ตอนนี้ก็มาเจาะหลุมยางนะคะทุกคน เอา เจ้าคุณปู่นะคะ ห้าพัน เจ็ดเจ็ด มา เจาะหลุมยางนะคะพอดี คันใหญ่ ถอดหม้อน้ำไปทำนะคะหม้อน้ำรั่วก็เลยได้เอาคันเล็กมานะคะทุกคนนี่เจาะหลุมยาง ความกว้าง ความกว้างประมาณหกสิบเซนนะคะลึกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีลากยางนะคะ นะ ถ้าเกิดลงไปติดลากยางติดตอยาง มันก็จะสะดุดนะคะโอ้ ไอ้ไม้ไผ่ไอ้เขาเสียบหลักไว้มัน ติดกับสว่านเลย อันนี้เราเจาะหลุมละหกบาทนะคะทุกคน เอออันนี้เป็นทางแน่เลยเจาะไม่อยากเข้า เออ โอ้หลุมติดทางนี่ หลุมติดทางรถนี่เจาะยากนะ เหมือนเขี้ยวจะหมดคมแล้วนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ